ล่มล่มล่ม สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนเด้อสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยหรือว่า เก๋สอนสาวผู้ไทยนะคะทุกคน วันนี้เก๋มาที่เถียงนานะคะ มาที่เถียงนา มื้อนี้เฮาสิมาเก็บข้าวโพดเนาะ เก็บอันสาลี่ นี่สาลี่อยู่ข้างหลังเขาเลยอ่ามาเถียงนามาสวนสาลี่เด้ออันนี้เด้อเขาก็ปลูกไว้แต่โดนๆแล้วล่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเก็บสาลี่กันเนาะนี่ นี่ก็คือกระเป๋า กระเป๋าเก็บข้าวโพดเฮาเด้อ เก็บบ่อันนั้นเนาะบ่ได้เก็บหลายเก็บพอเอาไปกินแลงนี่นะนี่ทุกคนสวนบักกว้างๆเลย เถียงนาก็เงียบเหงาเนาะมันหนาว บ่ค่อยได้ออกมาไปเลยเก๋ก็มานั่งเล่นเล็กๆน้อยๆนี่แล้วก็ พามาเบิ่งสาลี่มาเก็บสาลี่ก่อนลมแฮงๆเก็บสาลี่พอได้ปิ้งนี่นะทุกคน ตอนนี้มันก็เป็นหลายแล้วเนาะพอปิดแล้วได้ทุกคนเอ้ย นี่ เข้ามากระแดดเลย อืม เกสีเสื้อโม่ง เพราะว่ามันลมแรงมากค่ะ แบบนี้โอเคไหม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ข้าวโพดตัวไหนเนาะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวทุกคน นี่นี่ เป็นลูกแล้วนะคะ เป็นลูกเป็นเมล็ดแล้ว นี่เราก็จะเก็บใส่อันนี้เลย เก็บใส่กระสอบเนาะ ถ้ามีใครอยากจะซื้อก็ช่วยอุดหนุนได้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขาย สักครั้งเนาะ ก็ยังไม่มีคนซื้อถ้าใครอยากจะซื้อก็สามารถอุดหนุนได้นะคะทุกคนคะ คุณ เป็นดอกเป็นอันฟักไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จะตกเป็นตาแซ่บ นี่ หากันเด้อ แค่ ต้นนึงมันเป็นแต่ฟักนึง มันเป็นแต่ฟักเดียวเอง นี่ ข้าวโพดค่ะได้กินแล้วเด้อ ตัวนี้มันมันสิแก่แล้วเด้พี่น้อง ตัวนี้มันแก่แล้วนะคะ นี่ อันนี้มันนะ เส้นผม เส้นผมก็แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันให้หลานๆด้วย น่าจะอร่อยน่าดูเลย นี่ทุกคนดู ยอดสาลีเนาะ เป็นดอกสาลีหมดแล้ว แล้วก็เถียงนาน้อยที่นั่งพักนั่งเซา นั่งพักนั่งเย็นๆ รับลมเย็นๆ รับลมเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาดูกัน ว่าฝักไหน นี่ตัวนี้ก็หักได้แล้วนะคะ นี่ หักได้แล้วค่ะ ตัวไหนบ้างนะ ที่อันนี้มันดำๆแล้ว <laughs> ที่มันแบบกูดๆหยองๆ มันไม่เป็นฝอยๆแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ยังไม่ได้เอานะคะ นี่ นี่ เราจะเอาแบบนี้ มันแก่ๆแล้วนะ ลูกไหนนะ ฝักไหนนะ นี่ตัวนี้ก็เป็นกระแซบแล้วนะมันขอแกะมันกันเลย อันนี้กี่ขอหยิกมันก่อน อ่ะ มันก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ดน้อยๆเลยเด้นี่ นี่ ทุกคนคะ <laughs> นี่เป็นตะกินเลยดิ เอารถเนาะนี่กะ เป็นตะกินแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะไม่ค่อยเห็นหน้า วันนี้ก็ลมเหมือนกัน ลมลมลม อย่าห้ามลมโชยมา แสงตะวันแย่ตาแล้วค่ะ พาไปดวงนะ คิดถึงรัก แต่ลูกฟักฟักมันบ่ใหญ่ปานใด นี่ลูกมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ จิ๋วจิ๋ว นี่ทุกคน นี่จ้า นี่เก็บมาได้เยอะเลย แต่ว่ามันก็มีตัวที่แบบว่ายังไม่ โตก็มีนะคะ นี่เก็บมาได้เยอะเลยค่ะ เอาไปต้มวันนี้ อันนี้ก็พอแล้วเนาะ วันหน้าค่อยมาเอาอีกค่ะ วันหน้าค่อยมาหักเอาสาลีข้าวโพดนี้นะคะ โอเค จะเอาผักอันนั้นไปไว้ด้วย เอาผักอีตู้ โอเค เรากลับบ้านได้นะคะวันนี้ นี่ ว้าย หนักหนักหนัก เยอะมากค่ะ ไปกลับบ้านกันนะ ก่อนกลับก็เอาผักอีกก่อนอันนึงเนาะ ลมพัดโซยมากละ เอาผักอีตู้ก่อน เก็บไปไว้เผื่อจะได้ใส่นู่นใส่นี่นะคะ อยู่ไหนเนาะ โซนผักอยู่ไหนเนาะ นี่เจอแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ หลากหลายเลย โอเคได้มาแล้วนะคะทุกคน <laughs> หามันกับบ้านนำนี้เนาะเอาอีตู้เฮา หอมมากๆสดๆจากสวนเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาเก็บสาลีที่สวน ไปนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ ได้สาลีเต็มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ จบแล้ว เนาะ เรามาเก็บสาลีก็ได้ ได้พอกินแล้วสิกลับบ้านกันเด้อ บ๊ายบายเนาะ พี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย